ยังไม่มาเลยครับ ไปแวะไหนมาหรือเพิ่งออกจากบ้าน
เข้าบ้านครับ
อ๋อ ก็นอนหอ ทั้งสองครับผมสวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้นัดกับน้องๆมาตกปลานะครับผมนี่ออกมาสายนะครับเที่ยงกว่าแล้วครับ กว่าจะเสร็จธุระนี่วันนี้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มีหน้าไม้สองตัวงานฝากขายนะฮะเดี๋ยวให้แม่บ้านถ่ายลงเพจนะฮะก็ไปตามที่เพจต้อมฟิชออนนะครับผม ราคาไม่แพงฮะตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย เป็นงานปืนศูนย์นะรางไม้อันนี้พูด ให้ดูคร่าวๆนะครับผมตัวนี้ราง X เป็นงานฝากขายตัวนี้ปืนศูนย์รางไม้ วันนี้จะลงเบ็ดนะครับผมลงเบ็ดแล้วค่อยจะไปขึ้นท่อยิงแถวนู้นครับ อันนี้นายเอกกำลังมาครับผม วันนี้จะยิงด้วยนะครับผมช่วงนี้มาฝึกวิชา อาตีเหยื่อสดหน้าดินนะครับผมผมตกปลามานานแต่ว่า วิชาเหยื่อสดหน้าดินนี้ยังยังไม่เคยลองนะครับเพราะว่าแถวโซนบ้านผมมันไม่มีปลาล่าเนื้อ ก็เลยมาฝึกกับน้องๆ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมของฮะลงเบ็ดครับผม สวัสดีครับ เมื่อเช้าได้ข่าวว่าหมานหกตัว
เบื่อเบ็ดแล้วนะ
โอ้ยถ้าเป็นผมได้หกตัวผมไม่มาแล้วผมกลับบ้านนอนแล้ว
เบื่อเบ็ดแต่ผมก็เลยลองยิงดูเนี่ย
<laughs>
ผลงานยิง
ยิงตอนไหน
เมื่อกี้ตอนจีมาถึงเนี่ย
แล้วยิงก่อนผมทำไมอ่ะ
โอ้ย
ชวนผมมาแล้วยิงหมดแล้วผมจะได้ยิงอะไรอ่ะ ปลาคือตัวใหญ่เนี่ย ปลาช่อนนะครับนี่ไม่ใช่ปลาชะโดนะฮะ
เบื่อ เบื่อปลาโดแล้วไงตก้แต่ปลาโด
โอ ฝีมือฝีมือ
ยิงปลาช่อนดีกว่า
ฝีมือฝีมือฝีมือ นี่ จัดไปละ ไอ้ก่อไฟ ก่อไฟก่อไฟ
ตาตาบอดพี่
เหรอเออใช่อยู่เห็นมันตาขุ่นๆอยู่ นี่
โอ้มันจะไปได้ได้ยังไงเขาป้ายเขาห้ามอยู่ตรงนู้นก็พากันไปครับ
ห้ามเนี่ยสะพานฝั่งนี้
เฮ้ยเขายิงอยู่สะพาน
เราก็ยิงอยู่สัก
ยิงสะพานแต่ไปได้ตรงนู้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงเบ็ดก่อนวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะฮะ นู่น นู่น
ป๊า
ไป
ป๊าเป็นให้เราเหรอ
ไม่แน่
แม่เมื่อกี้แม่เรียกทำไม
เดี๋ยวตอน สี่โมงเย็นเนี่ยเข้าไปดู
เมื่อกี้แม่เรียกทำไม
ถ่ายน้อยถ่ายน้อยถ่ายน้อย
ไม่ได้เปิดหน้าลอกให้ อ้าวเหรอ ไม่ใช่สองลากเกี่ยวซ้ายเหรอ
ไอ้เกี่ยวสายหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ตากินนี่
เสียงฟิวเลยเมื่อกี้
อันไหนวะ
เสียงฟิวเลยนะ
สายตัวไหนล่ะว่าเมื่อกี้นี่เห็นรอยเลย
เออ
นกวิ่งชน
ใช่เหรอ
แต่เสียงแบบฟิวเลยนะ
ยังลอกเหรอครับ
พี่ต้อมแกไม่ได้เปิดกิฟเสียงไว้ค่ะ
ถ้าเกียร์สแตนเลส
สงสัย
ไอเราก็ไม่สนใจอะไรเลย
ส่งยาวไปยาวไป
ไปไหมครับ
ยังอยู่อยู่
ระวังมันตึงปากนะครับ
อยู่ไหม
ถ้าเป็นปลาช่อนปล่อยกินก่อนก็ได้พี่
เหยื่อใหญ่เนาะ
อยู่ไหม
โอ้ยมันจะลากข้ามฝั่งแล้วนะ
กอตึงเลยครับผมกอตึงแล้วสับได้เลย
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
สับขึ้นตึงแล้วรอสับได้เลยครับผม อย่างไงหลังเหมือนวันนั้นนะ
มันมันหยุดแล้วเดี๋ยวถอยหน่อยป้าจะสับ
หยุดแล้วพี่ อย่าอย่าอย่าพึ่ง ถ้าหยุดรอวิ่งรอบสอง
อยู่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 
อยู่ก็กอตึงกอให้ตึงๆนะครับ ถอยหลังด้วยนะครับ ให้ตึงครับให้ตึงเลยให้ตึงเลยให้ตึงเลยเอ้ยถอยหลังครับถอยหลังไอช่อนใหญ่
ระวังนะระวังนะ เอ้ ย โอ้ย
ไอช่อนครับไอช่อนหรือชะโด
อุ้ยพี่ต้อมพี่ต้อม
ปลาช่อนพี่ปลาช่อน
อู้
ไม่กล้าวิ่งถอยหลังกลัวหงายหลังอีก
ปลาช่อนปลาช่อน
ส่งยาวเลยตัวนี้
ไซโลกว่า
อุ้ยลากมาเลย
โลกว่าครับโลกว่า
เอ้ย อยู่นะอยู่นะ
อยู่ไหม
โอ้ส่งขนาดนั้นลงคอแน่นอน
เนี่ยเนี่ยตายตอนจบเอาไงคุณสอง
เอ่อเดี๋ยวจัดการให้ครับผม
โอ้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 
ยืนอยู่เฉยๆครับ ก็ ลองตกน้ำก็ ครับเหยียบ
เดี๋ยวคุณสองจัดการคุณสองอย่าตกน้ำนะครับ
เริ่มเริ่มรู้แล้วเปิดคลิปเสียงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คลิปเสียงมันแข็ง
อ๋อ
ลึกไหม โอ้โห
โอ้ระวังระวังเอาน้องหน่อยนั่น
ขอบคุณครับ
โอ้ยเอาตับปลาเลยเนาะ
เอาน้องหน่อยบอกให้เอาน้องด้วย
มามาจับแขน
เออ
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน
ครับ ปลา
เออ
คนว่ายน้ำเป็นอยู่เดี๋ยวปลาจมน้ำตาย
อ้า
นะครับผม
นี
กิฟเปอร์
่
นี่แต้มแรก
ไซโลกว่าครับ
สำเร็จหลักสูตร
อ่า เยี่ยมไม่ได้เกิด
นี่ผมผม ผมบอกก่อนว่าผมฝึกอยู่เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะ <laughs> ให้น้องๆเทรนให้ ปลาช่อนนี่มันมันกินระแวงครับผมเปิดคลิกเสียงไม่ได้
ไม่เหมือนปลาไม่สมประกอบเลย
เนาะหัวมันปูดๆป่ะ
อืม ตอนเป็นเด็กมันโดน
โอ้ปลาช่อนมีแต่ไซโล
เพราะมันเบี้ยว
มันไป
ทั้งนั้นเลยครับ
เออ
ปลาที่นี่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ
โอเคครับจบหลักสูตรแล้ว
นี่ส่งยาวเลยฮะนี่ลงคอเลย
อืม
อันนี้เป็นเหยื่ออกไก่แช่เลือดนะครับผม อ่ะแก้วแต้มแรกของเราหมานหมาน
โอ้บนสะพานก็ยิงแล้วครับผม
โอ้
โอ้โห
โดนไหม
โดนมา โดนไหม ไม่โดนหรอกถ้าโดนเสียงดังแล้ว
เอามาเก็บนะคะ
นะ
เหลือแต่ผมนะเนี่ย
วันนี้เขา ห้าวใส่ ปลายิงอยู่ นะอีกเรา นี่เราก็
รบกวนขึ้นปืนหน่อยนะครับผม
จะเอาอย่างนั้นเหรอ
ผมเห็นเขายิงได้สองตัวแล้วครับผมต้องไปซ้อมบ้างแล้ว
<laughs> ปลามันลอยอยู่อันนี้ มุดเข้าผักตบแล้ว ง้อคือหมานแท้หมานหมานหมานเอกสัตว์มาอีกตัวแล้ว ตีอกไก่แช่เลือดไว้ก่อนนะ เอ้ยยางเราเปื่อยหมดแล้วนะ นะเอายางสิบสองมิลก็ได้ ครับ
สายมันจะขาดอีกถักนี้แก้ขัดไปก่อนนะ
ไม่ขาดหรอก
ไม่มันจะขาดไปแล้วข้างในแต่ถักนี้แก้ขัดไปก่อน
ได้
ได้ไหม
ถ้าขาดมันสะบั้นแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ แต่ก่อนมันใกล้มันเป็นมันกิ่วแล้วไงเอกก็เลยถักทับ
หืม
มันก็พอแค่กัดได้ไหมมีผลอะไรไหมไม่มีไม่มีผลนะ
ได้
ระวังแค่ตรงเนี้ยค่ะ
ทำไมฮะ
ไปแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวค่อย
อ๋อนี่ขาดแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปตัดผูกใหม่
ไม่เป็นไรมียางเยอะอยู่
อืม
แล้วนุ่มนุ่มไหม
ฮะ
ยิงยิงแล้วโอเคไหม
ยังโอเคอยู่ตอนนี้ฮะ
เพราะว่าเนื้อเนื้อมันไอ้ไอ้นี่เนื้อยางข้างในมันจะนุ่มกว่า
ดีกว่าตัวสี
ดีกว่าสีส้ม
สีส้มใช่สีส้มผมให้น้องไปเลย
มา เดี๋ยวตัวนี้เราจะเทสกระบอกใหม่งานฝากขายนะครับตัวนี้เป็นงานไม้สักทอง เซฟข้าง นะฮะ ตัวนี้เซฟข้างนะครับ
จะเทสเหรอ
ตัวนี้ชักประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบหรือเปล่า
เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้า
ประมาณ
หนูเอาหนูเอาไอ้นี่มาอยู่นะลองวัดไหมล่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดสิบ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 ห้าเนี่ยฮะเดี๋ยวยังเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดในเพจนะพอพอดีงานก็เพิ่งเอามาฝากนะฮะอันนี้ท่อนิ้วครึ่งนะครับผมเดี๋ยวใส่ยางสิบสองมิลนี่เดี๋ยวคง test เรา เดี๋ยวขึ้นยางไว้ให้น้อง test อันนี้นะ อันนี้ safe เวลาจะยิงปลด safe ตรงนี้นะ
ครับผม ซ้ายขวาใช่ไหมครับ
เออจะขึ้นยางให้ โอ้ยตัวนี้ยางขึ้นง่ายเหมาะสำหรับยิงปลาช่อน อ่ะเดี๋ยวให้เอาไป test ระวังหน้าไม้ครับเป็นรอยนะฮะ
ปึ๊ก
โอ้โห กด save ยังไงครับตัวเนี้ย
นี่ไง นี่ไงปลด safe เตรียมยิงอันนี้เข้า
อ๋อ
safe
save แบบนี้มันดีไหมแต่มันอ้วนไปหน่อยนะว่า
ฮะ
อ้วนไปหน่อยสำหรับคนมือใหญ่
ไม่ ไม่ว่าหรอก ประมาณนี้แหละ
เบาดีนะสองหน้าเอานะสอง จบอยู่นะ
ตอนนี้ก็ยิงดี
ข้างหน้านี้ก็น่าเอาเหมือนกัน
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้
ไปฝั่งนู้นนู่น
เดี๋ยวก็จะจิบแล้วน่ะ ไผ่แล้วจิบ
จำไว้ว่าต่ำคืบหนึ่ง
นี่ เล็ง
ต่ำไว้ก่อน
เล็งลอดท้องเลยกระบอกนี้ไม่ต้องห่วง กระบอกนี้คออ่อน
สวยนะจับง่ายกว่าบอกกันใช่ไหม
ใช่
จัดการไป
ระยะ
โอ้โห
ระยะจับระยะจับตัวนั้นมันยาวไงนี่มันสั้นกว่า นี่มันพอดี
นี่หมอมืออยู่
นี่อันนี้นี่จับตรงนี้พอดีเลย
อ่าฮะ
น่ะน่ะน่ะปลาจะลอยก็ยังเล่นกันอยู่
ยาว
เดี๋ยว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 
ไปเจี๊ยบไปไป
จิบ
เจี๊ยบทง
จิบ เดี๋ยวจิบไปใจ นี่ ก่อนค่ำนะครับผมย้ายมาหมายที่สองนะครับผม ไอ้มุดป่ามุดดงก่อน มีตัว หมายที่ตกประจำเหมือนปลามันจะชินเหยื่อแล้วไม่ค่อยจะกินเหยื่อนะ ลองหมายใหม่ไปเรื่อยครับ นี่ สภาพหมาย มีแต่รอยตีนควาย ลองตีเหยื่อกันครับ เหยื่อไก่แช่เลือดนะครับ เหยื่อเก่า เราก็จะใช้เหยื่อเก่า ให้เป็นเหยื่อใหม่ดีกว่า นี่หั่นเป็นริ้วยาวครับงวดนี้ สลับไปสลับมา เดี๋ยวลองลงสักสี่คันนะ เปิดเบรกอ่อนๆเอ้ยเปิดเบรกอ่อนๆนะครับผม เพราะว่าปลากินระแวงฮะ ลองเดินเดาเบ็ดครับ ปลาลากไปแล้วครับปลาลากไปแล้ว นี่ฮะส่งไปครับ นู่นฟองฟอดแล้วฮะ ขายยัง เมื่อกี้เดินไปรถนะฮะ เหมือนยังอยู่อยู่นะ โอ้ยขึ้นจิบแล้ว คายไปแล้วฮะ เดินไปรถกลับมาฮะปลาลากเบ็ดไม่รู้เรื่องฮะ น่าจะคายแล้ว เดี๋ยวลองสับดูว่าไปยังอยู่ โอ้เอาอยู่ครับ อยู่โอ้ยหลุด อืมโคตรเสียดายแล้ว นู่น ฟองฟอดเลยฮะ อืม เอาเหยื่อเราไปกินแล้วหลุดไปแล้วฮะ นู่นฟองฟอดเลยฮะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าคายแล้วฮะ ลองสับดูนะฮะ ไปแล้วฮะ เสียดายครับ เอาใหม่ครับ ปลาลากครับอู้ไผ่ขึ้นอยู่นู่น อย่าเพิ่งคายเด้อ คันนี้ลากสองทีแล้วนะ ทีแรกคายครับ ครั้งที่สองนี่ก็ โอ้ยอย่าบอกว่าคายอีกนะ สองทีฮะคันนี้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ดูว่าคายแล้วครับ ปลา โอ้ยอย่าบอกนะติดต่อ ติดอะไรใครมาอีกแล้ว ติดต่อใครมาอีกแล้วโอ้โห จิบนู่นแล้ว อืมติดอะไร เมื่อกี้กล้องดับไปนะฮะ สรุปคันนี้ของเรา ติดกิ่งไม้ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยคันไหน คันนี้เหรอ คันนี้เหรอ สปรินกิ้งฮะ เสียงกรี๊ดเลยไหมเมื่อกี้นี้ วางแล้วเหรอ โอ้ยเมื่อกี้ปลาลากครับ ปล่อยไปแล้วฮะ จำได้ครับเสียงตัวนี้แล้วฮะ อืม ปลากินระแวงนะครับผมถ้าตึง มันลากแล้วตึงนิดนึงมันก็ปล่อยเลยนะฮะ เอ๊ะ ต่อหน้าต่อตาเลย แต่ตัวนี้ เหมือนจะดิ้นดิ้นอยู่นะฮะ แต่ไม่ไกลจากทางน้ำเนี่ย เดี๋ยวข้าลงไปเช็คครับ เดี๋ยว เช็คน้ำก่อนไม่น่าจะลึกนะฮะแถวนี้ ถ้าไม่ลงตอนนี้ ค่ำมามันจะลำบากครับ น้ำไม่ลึกนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ติดอะไรเนาะ อยู่ไหม ขอให้อยู่โอ้ยกิ่งไม้ กิ่งไม้กิ่งไม้ โอ้ไม่อยู่ฮะ เป็นตอฮะ คายไปแล้ว ปลาหลุดไปแล้วฮะ
ลงไปที่โดดเมื่อกี้
ขอ นู่นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
คาบแล้วกระโดดเฉย
ไก่ออกจากปาก
<laughs> คาบแล้วสะบัดนี่ไงเห็นกระตุกอยู่เมื่อกี้ กระโดดน้ำคาบ ไอ้ปล่อยเหยื่อ
ระแวง
ระแวง ไอ้พวกนี้ต้องเจอลูกดอกเฮ้ยเฮ้ยไม่ระแวงไม่ระแวงใครบอกเขาคาบอยู่ เขาคาบอยู่
กันครึ่งเดียวนะครับ
ดูของฟอดอยู่นู่นน่ะ อยู่ไหมเฮ้ยอยู่ ดูดู ดูคันก่อน คันหัก คันโคตรหมาน่ะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยตะภาพน้ำเหรอ
ไม่รู้ดิตัวอะไรวะ
ไม่รู้
มีปลาหรือเปล่า
โอ้ยช้อน
มันมีปลาด้วย
อือ
เออมันละได้ละตัวนึง
เออเหอะครับ ดูดู ภาพวิ่งไงเมื่อกี้นี่สองรอบแล้วนะฮะ ดูป๊อกใจสวย
นะครับผมคันครึ่งท่อน
<laughs> ดูดูคันหักด้วยนะหักไป คันหมานะครับ เออ จะไซโลนิดๆนะฮะ โอเคมันหมานครับนี่
พี่แสงไม่ได้เอามาด้วยนะ
ตกแล้วก็กด นี่เงี้ยฝีมือ มันหมานครับ นั่นนั่นนั่น โอ้ยอะไรเนี่ย
เลยก็ที่จับคัน
ตึกทีเดียวแล้วหายเลย อะไรวะ
ปล่อยมันลากยาว
อยู่ไหมเนี่ย สามทีแล้วคันนี้
กินฉลาด
เออ คาบแล้วเงียบ คาอีกแล้ว โหส่งยาวครับส่งยาวครับ
ปล่อยยาวๆเลยนะ
ปล่อยยาวๆครับ
หยุดแล้วครับ
กำลังกินกำลังกิน อยู่อยู่วัดโอ้ยนุ่นต่อดิ้นเลยนุ่นเข้าไม้แล้ว เข้าต่อเข้าต่อ วันนี้เข้ามา
โอ้ไม่อยู่
นุ่นนะต่อดิ้นอยู่นุ่น
ไม่อยู่พี่
ไปแล้ว
ไปแล้วครับพวกมันลากคอยข้างในเลย
ปลาช่อน
ปลาช่อนล้านเปอร์เซ็นต์
ปลาช่อนล่าง ไปแล้วเอาเหยื่อเราไปกินแล้ว
โอ้โห
เสียดายเสียดาย
อู้ส่งนานมากเลยนะเมื่อกี้
น่าจะคายก่อนมีไหมกินไม่เต็ม
สายไม่ตึง
เนาะ เอาไหมเอาไหม โอ้หมานหมานนี่วันนี้นี่เฮ้ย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 เจ้าของเบ็ดไม่อยู่ เจ้าของเบ็ดไม่อยู่ครับดูดูดู ส่งยาวไปยาวไป ไม่อยู่โอ้ย มันคายก่อนนะ วัดว่าวนะสิมันคายก่อนเมื่อกี้นี่ หลุดไปแล้ว ไม่อยู่ คายก่อนนะ โอ้ส่งช้าไอ้ส่ง ส่งไม่นานพอนะ ได้อย่างหมุนขวาผมไม่ถนัดด้วยนะ เจ้าของเบ็ดไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ ไปแล้ว โอ้ สรุปเฝ้าจนค่ำเลยนะครับผม เงียบแล้วนะครับผมผลงานวันนี้น่าจะมีตัวเดียวนั่นแหละครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดกันนะครับผม นี่ เล่นจนมืดเลยฮะ นี่ส่องไฟเลยฮะ เงียบครับ พอมืดมาแล้วก็ ไม่มีตัวเลยฮะ